ทำนายดวงปีเกิดประจำเดือนตุลาคม พ.ศ. 2568 สำหรับบุคคลที่เกิดในปีวอกและปีระกา สวัสดีครับ เรามาพบกันอีกครั้งในการพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับในคลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงปีเกิดแบบรายเดือน เหมาะกับคนที่ไม่รู้ว่าตัวเองเกิดราศีไหนลัคนาอะไรนะครับ โดยเฉพาะคนที่ไม่ทราบวันเดือนปีเกิดของตนเองแน่ชัด แต่รู้ว่าเกิดปีพ.ศ.อะไร ก็เทียบเป็นปีนักษัตรก็จะทราบได้ทันทีว่าเกิดปีนักษัตรอะไร ซึ่งจะดูง่ายกว่าแบบราศีครับ โดยจะแบ่งออกเป็น 12 ดวง 12 ปีเกิดด้วยกัน เริ่มตั้งแต่ปีชวด ปีฉลู ปีขาล ปีเถาะ เรื่อยไปจนถึงปีวอก ปีระกา ปีจอ ปีกุล ใครเกิดปีไหนก็เลือกกันดูได้ในแต่ละคลิปครับ ในส่วนของคลิปนี้จะทำนายใน 2 ปีเกิดด้วยกัน เราไปดูคำทำนายในเดือนนี้กันเลยครับคำทำนายดวงปีเกิดประจำเดือนตุลาคม พ.ศ. 2568 ในดวงชะตาที่เกิดปีวอก ภาพรวมดวงชะตา เดือนนี้ดวงมีโชคลาภเด่นเป็นพิเศษ ทำอะไรก็ไม่ค่อยติดขัด แถมยังราบรื่นเป็นไปด้วยดีตามที่หวัง โดยเฉพาะเรื่องงานจะมีโชคเด่นเป็นพิเศษกว่าด้านอื่นๆครับ เพราะดวงการงานมาถึงจุดที่เรียกว่าดีที่สุดในปีนี้เลยทีเดียวก็ว่าได้ครับ จะเป็นความโชคดีในด้านตำแหน่งหน้าที่การงาน เรื่องการเลื่อนขั้น ปรับตำแหน่ง และเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น หากก่อนหน้านี้ดวงการงานใครที่แย่มาตลอด ก็เลิกกลุ้มใจกันได้แล้วครับ เพราะจากเดือน 10 ถึงเดือน 12 หรือเรียกว่าจากนี้ไปจนถึงสิ้นปี ดวงการงานดี โดดเด่น เป็นไปด้วยความก้าวหน้า จะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ที่นำไปสู่จุดที่ดีขึ้นครับ เป็นจุดเริ่มต้นของความก้าวหน้าที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ และอาจจะต่อเนื่องเป็นจนถึงปีหน้าทีเดียวครับ โชคเรื่องงานในเดือนนี้สามารถเกิดขึ้นได้หลายลักษณะครับ ซึ่งจะให้คุณมากกว่าให้โทษ ยกตัวอย่างเช่น หากตำแหน่งหน้าที่การงานของใครที่ติดขัดมีปัญหา ก็จะเริ่มคลี่คลาย เปลี่ยนเป็นดีขึ้น ปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เจอมาหาทางออกไม่ได้ ขาดคนช่วยเหลือสนับสนุน ก็จะพบหนทางสว่าง พบทางออก พบคนที่จะมาช่วยให้การงานต่างๆ เจริญก้าวหน้าขึ้น และใครที่หวังจะได้เลื่อนขั้น ปรับตำแหน่งในปีนี้ ก็จะมีโอกาสได้สมหวังดังใจ เพราะเป็นผลมาจากดวงการงานที่โดดเด่นในช่วงระยะนี้ อะไรก็ดูจะเป็นใจไปหมดครับ โอกาสได้มาถึงคุณแล้ว ก็เตรียมตัวกันไว้ได้เลยครับ เร็วๆนี้จะมีข่าวดีแน่นอน ส่วนใครที่เคยเตรียมจะขยับขยายโยกย้ายเปลี่ยนแปลงหน่วยงานเปลี่ยนแผนกย้ายสาขา หรือว่าทำเรื่องขอย้ายกลับบ้านกลับภูมิลำเนาไปทำงานต่างถิ่น ในช่วงระยะนี้ดวงก็มีเกณฑ์เคลื่อนที่เดินทาง จะเป็นในลักษณะที่เปลี่ยนจากจุดหนึ่งไปสู่อีกจุดหนึ่ง และมีแนวโน้มว่าจะเป็นที่ที่ไกลๆกว่าเดิมครับ ถ้าใครตั้งใจไว้ก่อนแล้วคุยกับทางผู้หลักผู้ใหญ่ไว้ทาบทามกันไว้ล่วงหน้าโอกาสได้ย้ายก็จะมีขึ้นในเร็ววันนี้ครับ หรือใครที่กำลังจะเตรียมตัวสอบเรื่องงานสอบแข่งขันต่างๆก็ตั้งใจให้ดีครับเตรียมตัวให้พร้อมมีโอกาสสอบผ่านสูงเช่นกันครับ เพราะเนื่องมาจากดวงการงานระยะนี้กำลังจะเปลี่ยนแปลงเป็นในลักษณะที่เคลื่อนที่ ดวงจากที่เคยนิ่งๆไม่ได้ไปไหน จากนี้ก็จะเริ่มเคลื่อนที่เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปสู่จุดใหม่ๆอย่างบางคนที่ทำงานที่เดิมมา10 กว่าปีไม่เคยลาออกเปลี่ยนงานหรือว่าย้ายไปไหนเลย แต่ดวงก็กำลังจะทำให้คุณต้องเคลื่อนที่เดินทางอีกครั้งครับ มันอาจจะมีเหตุบางประการที่ทำให้การงานของคุณไม่สามารถอยู่ที่เดิมอีกต่อไป จะเป็นต้องเปลี่ยนแปลงไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง แต่ส่วนใหญ่เปลี่ยนแล้วดีขึ้นทั้งหมดครับไม่ค่อยมีปัญหา ยิ่งถ้าใครวางแผนมานานก็ยิ่งไม่ผิดหวังครับเป็นไปด้วยดีเปลี่ยนแล้วจะดีขึ้นกว่าที่เคยเป็นมาครับ แต่อาจจะไม่ได้ดี 100% นะครับสำหรับคนที่ใจร้อนตัดสินใจเร็วไม่ได้วางแผนไว้หรือว่าตัดสินใจแบบไม่ได้คิดหน้าคิดหลัง การเปลี่ยนลักษณะแบบนี้โอกาสผิดพลาดก็จะมีสูงกว่าครับ แต่บังเอิญดวงการงานดีเป็นทุนเดิมแล้วให้ดวงไม่ได้ตกต่ำย่ำแย่จนเกินไปนัก แต่ก็ต้องปรับตัวเยอะหน่อยก็เท่านั้นเองครับ แต่ถ้าเข้าที่ลงตัวเมื่อไหร่ ก็ไม่มีอะไรต้องกังวลครับ เพราะฉะนั้นแล้วการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานในจุดนี้สำคัญมากทีเดียวครับ ขอให้คุณผู้ฟังจงใช้ความละเอียดรอบคอบไตร่ตรองให้มากก่อนตัดสินใจ เพราะถ้าดีก็ดีไปเลยครับแต่ถ้าตัดสินใจผิดพลาดก็จะแย่ไปเลยเช่นกันครับ ส่วนจุดเปลี่ยนแปลงเรื่องต่อมา ที่มีผลจากเรื่องโชคลาภความโชคดีคราวนี้ก็จะเป็นเรื่องลาภลอยโดยตรงครับ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทองที่ระยะนี้ก็ดีและโดดเด่นขึ้นมาอย่างชัดเจนครับ นั่นก็หมายความว่าอุปสรรคเคราะห์กรรมสิ่งที่มาขัดขวางขัดลาภขัดคอขัดความสำเร็จกำลังจะจางหายไปหมดไป นับจากนี้ดวงเปิดบุญหล่นทับเงินทองไหลมาเทมา เตรียมตัวรับโชคใหญ่ลาภก้อนใหญ่ในเร็วๆนี้ครับ นอกจากโชคลาภด้านนี้แล้วก็ยังมีโชคลาภที่เกี่ยวข้องกับการได้มาแบบเกินความคาดหมาย เป็นประเภทของชิ้นใหญ่ๆอย่างเช่นบ้านอาคารที่ดินการได้รับมรดกจากเครือญาติดวงเกิดการพลิกฟื้นจากคนที่ไม่เคยมีอะไรเลยกลายเป็นคนที่มีทรัพย์สินทรัพย์สมบัติมีหลักฐานมั่นคงเป็นปึกแผ่นมันมีโอกาสจะเกิดขึ้นกับดวงชะตาของคุณครับ ส่วนจะได้มากได้น้อยได้อะไรประเภทไหน ก็ขึ้นอยู่กับดวงของคุณแล้วครับที่มันแตกต่างไม่เหมือนกันทุกคนครับ และระยะ 3 เดือนที่เหลือของปี ดวงก็จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น ทั้งกับตัวคุณเอง หรือเกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวพี่น้อง นั่นก็คือ ดวงมีเกณฑ์จะมีข่าวดี มีงานมงคล งานแต่งงาน มั่นหมายเกิดขึ้น ถ้าไม่ใช่กับตัวคุณเอง ก็จะเป็นคนในครอบครัวครับ จะเป็นพี่น้องหรือว่าลูกหลาน ที่จะมีงานมงคลเกิดขึ้นในช่วงปลายปีนี้ครับ บางคนบอกว่าไม่ได้แต่ง แต่ว่าจดทะเบียนสมรสกันเฉยๆ จะเรียกว่าเป็นงานมงคลได้ไหม ถ้าเป็นเรื่องดีงามที่ทำให้มีความสุขกันทุกฝ่าย แล้วก็ไม่ได้ไปเดือดร้อนใคร หรือว่าไปทำร้ายใคร ก็ถือว่าเป็นเรื่องมงคลครับ เป็นการกระทำสิ่งที่ดีงาม สิ่งมงคล และเรื่องดีงามเหล่านี้กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตคุณ หรือคนใกล้ตัวคุณครับ เรามาดูดวงเรื่องการเงินกันอีกสักหน่อยครับ เดือนนี้การเงินยังอยู่ในดวงชะตาที่ดีนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรให้ต้องกังวล เงินทองยังจะมีเข้ามาดีต่อเนื่อง และก็มั่นคง ใช้จ่ายได้คล่องตัว ไม่ติดขัด แถมยังมีดวงด้านโชคลาภที่ดี และก็โดดเด่นที่จะมาช่วยหนุนนำอีกทาง จะส่งผลให้ดวงมีโอกาส จะได้จับเงินก้อนใหญ่ มีลาภก้อนโต มีดวงอุปถัมภ์ มีคนช่วยเหลือด้านการเงิน ช่วยด้านหนี้สิน เงินติดขัด ให้คลี่คลาย มีทางออก หมดหนี้หมดสินได้ หรือว่าทุเลาเบาบางลงไปเยอะครับ แล้วก็ระยะนี้ก็ไม่ค่อยมีเหตุอะไรให้ต้องเสียเงินก้อนครับ รายจ่ายก้อนใหญ่ก็ไม่ค่อยมี เว้นแต่เราไปหาเรื่องเสียเงินเองนะครับ โดยเฉพาะเรื่องการลงทุนต่างๆ การทำธุรกิจก็ต้องระมัดระวังพวกมิจฉาชีพที่จะมาหลอกลวงให้ลงทุนนะครับ เสียเงินเสียทอง เสียทรัพย์สินกันมาเยอะแล้ว ก็ไม่อยากให้คุณเป็นรายต่อไปครับ ฝากเตือนสติกันไว้ เพราะผมมักจะบอกอยู่บ่อยๆ ในหลายๆคลิปครับ ว่าให้ระมัดระวังเรื่องการลงทุน เพราะว่าเสียดายเงินครับ อุตส่าห์เก็บมาตั้งนาน เก็บมาทั้งชีวิต แต่ไปเสียรู้พวกไม่หวังดีแบบนี้ ก็น่าเสียดายจริงๆครับ ซึ่งทางหน่วยงานราชการ ทางตำรวจ ก็ออกมาเตือนกันอยู่ตลอดครับ แต่ก็ยังไม่วาย ถูกหลอกกันได้ทุกวี่วัน ไม่มีใครเตือนสติเราได้ดีเท่ากับตัวเราเองนะครับ และอยากฝากเตือนอีกสักเรื่องครับ คือเรื่องของความเดือดร้อนที่อาจจะเกิดขึ้นมาจากเพศตรงข้ามครับ มาจากหุ้นส่วน จากคู่ครอง หรือว่าคนรัก ที่อาจจะทำให้คุณจะต้องเสียเงินเสียทอง หรือว่าเป็นหนี้เป็นสินเกิดขึ้น ก็ต้องระมัดระวังไว้หน่อยครับ หรือถ้าหากคุณไปค้ำประกันให้ มันก็ไม่แน่ว่าต่อไปคุณอาจจะตกเป็นหนี้ร่วมกัน ต้องรับใช้หนี้เขาโดยที่เราไม่ได้อะไรเลย ก็ต้องเตือนกันไว้ครับ คำทำนายดวงปีเกิด ประจำเดือนตุลาคม พ.ศ. 2568 ในดวงชะตาที่เกิดปีระกา ในด้านภาพรวมดวงชะตาเดือนนี้ ต้องบอกว่ามีทั้งเรื่องดีที่จะเกิดขึ้นและบางเหตุการณ์ที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษครับ ก่อนอื่นเรามาดูเรื่องดีๆกันก่อนเพื่อเรียกกำลังใจกันครับ ต้องบอกว่าดวงชะตาที่ดีและโดดเด่นมากที่สุดในบรรดาดวงด้านอื่นๆจะเป็นเรื่องการเงินเป็นหลักครับ ที่เดือนนี้ดวงดีมากเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องทรัพย์สินสิ่งของการได้มาแบบไม่คิดไม่ฝันมาก่อนได้เกินความคาดหมายหรือได้ง่ายได้เร็วไม่ต้องรอนาน จะเรียกว่าเดือนนี้เป็นต้นไปครับดวงการเงินจะอยู่ในจุดที่ดวงเป็นขาขึ้น มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตลอด3เดือนที่เหลือจนถึงปลายปีครับ นับจากจุดนี้เงินทองก็จะเริ่มไหลมาเทมาพัดผ่านมาทางคุณมากขึ้นครับ หลังจากที่มันอัดอั้นมานานปล่อยให้รอเก้อมาหลายรอบแล้วหรือว่าล่าช้าหมดหวัง แต่เมื่อเข้าสู่เดือนตุลาคมเป็นต้นไปครับเงินทองที่หวังไว้จะเข้ามาเร็วขึ้นมีโอกาสเป็นจริงได้ง่ายได้เร็วเกินความคาดหมาย ซึ่งการได้มาของเงินทองก็จะแตกต่างกันไปตามดวงของแต่ละคนนะครับ รูปแบบการได้มามันอาจจะแตกต่างไม่เหมือนกัน ซึ่งผมก็ไม่อาจจะเจาะจงได้ว่ามันจะเป็นไปในทางไหนบ้าง แต่อะไรที่คุณหวังไว้สิ่งที่คุณลงทุนลงแรงไป มันจะย้อนกลับมาหาคุณในเร็วๆนี้ครับ แต่ที่บอกได้คร่าวๆว่ามันจะเกิดขึ้นในลักษณะไหนบ้างก็อาจจะเป็นเงินก้อนจากการลงทุนลงแรงจากการกระทำที่ทำลงไปก่อนหน้านี้ครับอย่างบางคนลงทุนทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหลักหรือว่าธุรกิจเสริมนะครับ หากก่อนหน้านี้มันเงียบเหงา จะเจ๊งแหล่ไม่เจ๊งแหล่ แต่มาระยะนี้มันจะเริ่มกลับมามีรายได้เข้ามาบ้างแล้วนะครับ และจะเริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆต่อเนื่องไปจนถึงปลายปีครับ ถ้าฟลุกๆหน่อยนะครับก็อาจจะได้จับเงินก้อนใหญ่จับเงินล้านกันแบบไม่ทันตั้งตัว บางคนบอกว่าเงินล้านจับมาจนชินแล้วอยากได้หลักหลายๆสิบล้านมีโอกาสไหมก็มีโอกาสเป็นไปได้ทั้งหมดครับช่วงนี้ หรือใครที่ไปร่วมหุ้นลงทุนก็มีโอกาสจะได้ผลกำไรกลับมาดีขึ้นตามลำดับครับหรือใครจะเปลี่ยนทรัพย์สินเป็นทุนอย่างบางคนอยากขายที่ดินขายอสังหาบ้านอาคารเพราะอยากจะได้เงินก้อนดวงก็ครอบคลุมถึงด้านนี้ด้วยเช่นกันครับที่มีโอกาสจะขายได้ขายง่ายขายเร็วไม่ต้องรอนานครับ ลักษณะเหล่านี้จะเกิดจากการกระทำแล้วจึงจะได้มาซึ่งเงินทองมีเกณฑ์จะเกิดขึ้นกับดวงชะตาของคุณครับ แต่ว่าลักษณะต่อมา ก็จะเป็นการได้มาซึ่งทรัพย์สินเงินทองทรัพย์สมบัติมาจากการที่มีคนหยิบยื่นให้ แบบนี้ก็สบายหน่อยครับโชคดีด้วยเพราะได้มาแบบไม่ต้องลงทุนลงแรงอะไรมากซึ่งบางคนก็มีบุญได้รับมรดกตกทอดจากบรรพบุรุษพ่อแม่ได้รับโอนทรัพย์สินหรือว่าธุรกิจมาเป็นของตนเอง ลักษณะแบบนี้อาจจะเกิดขึ้นได้น้อยหน่อยครับแต่ก็เกิดขึ้นได้กับดวงชะตาในบางคนนะครับ ส่วนลักษณะต่อมาก็จะเป็นการได้มาของของชิ้นใหญ่ประเภทอสังหาริมทรัพย์บ้านที่อยู่อาศัยอาคารจะได้โดยง่ายจากความช่วยเหลือของบุคคลอื่นครับให้คุณได้มีบ้านสมใจ รวมถึงรถยนต์พาหนะด้วยนะครับที่ดวงมีโอกาสจะได้ไม่เกินปลายปีนี้ครับ ในภาพรวมดวงการเงินจากเดือนนี้เป็นต้นไป จึงเป็นจุดที่การเงินกำลังจะก้าวหน้าพลิกฟื้นดีขึ้นตามลำดับ เงินทองจะมีเข้ามาดีขึ้นหมุนเงินได้คล่องมือใช้จ่ายไม่ติดขัด ฐานะมั่นคงขึ้น มีความสุขกายสบายใจขึ้น หลังจากที่อึดอัดเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องหนี้สินมานานก็ถึงเวลาที่จะได้หายใจหายคอได้โล่งขึ้นครับกลับมาลืมตาอ้าปากได้อีกครั้ง แต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าอาจจะได้ไม่เท่ากันไม่เหมือนกันทุกคนครับ ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละคน ฝากไว้เป็นแนวทางว่ามันมีโอกาสจะได้จากลักษณะเหล่านี้ครับหรือว่าอาจจะได้นอกเหนือจากนี้ก็ได้ครับก็ตามแต่ดวงของแต่ละคนครับ แต่มองในภาพรวมคือดีครับคุณมีสิทธิ์จะได้อะไรมาสักอย่างไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งไม่มากก็น้อยครับ นับจากเดือนนี้เป็นต้นไปจนถึงปลายปี หรือว่าประมาณอีก3เดือนที่เหลือจากนี้ครับ เรามาดูดวงทางด้านการงานกันต่อครับ ระยะนี้การทำงานต่างๆก็ยังเป็นไปด้วยดีครับ ไม่ว่าจะทำงานด้านใดก็ตามทั้งงานประจำทำธุรกิจอาชีพอิสระ ดวงการงานยังอยู่ในเกณฑ์ปกติไม่มีเหตุร้ายอะไรกระทันหันครับที่ทำให้การงานเกิดการเปลี่ยนแปลงจากที่เคยเป็นมายังอยู่ในช่วงของความก้าวหน้าเติบโตรุ่งเรืองถึงแม้บางช่วงบางขณะอาจจะมีปัญหาเข้ามาบ้างแต่ก็เป็นปัญหาเล็กน้อยครับแค่ชั่วครั้งชั่วคราวถึงเวลาก็หมดไปเองเพียงแต่บางครั้งมันทำให้เรารู้สึกรำคาญว้าวุ่นใจอยู่บ้างแต่เมื่อเหตุการณ์สงบลงก็ไม่มีเรื่องร้ายแรงอะไรครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่น่าห่วงไม่ใช่เรื่องการทำงานครับแต่จะเป็นเรื่องคนที่ทำงานด้วยมากกว่าที่น่าห่วงครับ เพราะระยะนี้ต้องระวังคนประเภทงี่เง่าพูดไม่รู้เรื่องแล้วก็พวกชอบแบ่งฝักแบ่งฝ่ายชอบอิจฉาริษยากัน หน้าไหว้หลังหลอกระยะนี้คุณอาจจะเจอคนประเภทนี้อยู่บ่อยๆครับ ทางที่ดีก็พยายามเลี่ยงให้ห่างเพราะอาจจะนำเรื่องเดือดร้อนทำให้วุ่นวายใจได้เสียสมาธิทำงานก็อย่าไปใส่ใจคนเหล่านี้ให้มากครับเดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นไปได้เอง แต่เราก็อย่าเป็นซะเองนะครับแบบนี้ก็ไม่ควร อุตส่าห์เตือนให้ระวังแต่กลับเป็นซะเอง ก็อย่าไปทำแบบนี้เลยครับมันไม่เกิดประโยชน์อะไรกับใครเลยมีแต่จะเสียกับเสีย ถ้าไม่นับเรื่องนี้แล้วดวงการงานก็คือดีมากครับ ดวงกำลังรุ่งมีโอกาสก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆ ใครหวังเรื่องการโปรโมทเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งปรับเงินเดือนขึ้นเร็วๆนี้คุณมีโอกาสอย่างแน่นอนครับไม่ตำแหน่งใดก็ตำแหน่งหนึ่งครับ ฝากเตือนอีกสักเรื่องก่อนจบคลิปนี้ครับ นอกจากคนในที่ทำงานที่ต้องระวังแล้วในด้านความรักความสัมพันธ์กับเพศตรงข้ามก็ต้องระวังไม่แพ้กันครับ ซึ่งเพศตรงข้ามส่วนใหญ่ก็จะหมายถึงคู่ครองคนรักเป็นส่วนใหญ่ครับ ที่ช่วงนี้ให้ระวังเรื่องการทะเลาะถกเถียงกันผิดใจกันไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง แต่อาจจะเป็นเรื่องในครอบครัวเครือญาติพี่น้องซะมากกว่าครับที่มีเหตุให้ต้องทะเลาะกันไม่เข้าใจกัน ความรักความสัมพันธ์แย่ลงอาจจะต้องใช้เวลานานกว่าจะกลับมาปรับความเข้าใจกันได้ ช่วงนี้อาจจะหนักหน่อยครับต้องควบคุมอารมณ์ให้ดีอย่าปล่อยให้มันเตลิดเกินไป พยายามใช้เหตุผลพูดคุยหาข้อยุติร่วมกันอย่าปล่อยให้ปัญหามันเนิ่นนาน มีอะไรก็ต้องรีบเคลียร์กันโดยเร็วครับถ้าอยากให้ความรักความสัมพันธ์ยืนยาวก็ขอฝากทิ้งท้ายสำหรับในคลิปนี้ครับ จบคำทำนายสำหรับในคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ชมผู้ฟังทุกท่านไม่มากก็น้อยครับ ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความโชคดีคิดหวังสิ่งใดสมหวังสมความปรารถนา มีชีวิตสุขสบายร่างกายแข็งแรงและหมั่นทำบุญสร้างกุศลทำแต่ความดี ไม่เบียดเบียนผู้อื่นและสรรพสัตว์ชะตาชีวิตก็จะเจริญรุ่งเรืองครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ